Maybe the reason I survive, the why and where from I'm alive, the one I care for to the left. And many years, me, I take her laughter
หนักแน่น
and her tear,
หนักแน่นครับ
but in them all my souvenir. For when she go, have got to be the meaning of my life is she. She. Oh, she.
ดี
ยังไม่จบยังไม่จบ
ครับ
ดีดีเดินแล้วดีกว่าด้วย
ดีเลยดีขึ้นเยอะ
ไม่อึดอัด
เดินในจังหวะเนี้ยดีด้วย เธอเลือกถูกหมดเลย ใช้สัญชาตญาณเลือกโซ่
เออ
แล้วฉันจะพูดใส่ไมค์ทำไมเพลงจบแล้ว ระวังอันนี้อย่างเดียว คือถ้าเราจะหนักแน่น อย่าชี้ตัวเองอย่างนี้ ชี้จับจับไปเลย จับแน่น ๆ ไม่ใช่จับแบบตบอย่างเงี้ย หรือว่า inside her shell มันคือ shell
จับตรงไหนครับ
คือเมื่อกี้หนูทำสองที่ คือแบบว่า
Inside her shell.
มี มี inside her shell หนูจะชอบจับเงี้ย inside her shell แล้วก็ไปที่หน้าอกอะจับทีเดียว ไม่เอาแบบ shell อย่างเงี้ย เออ
ครับ
shell shell คือ shell คือเปลือกนอกของเธอถูก